จริงถ้า
ใช่ ผมดูในช่องอันนั้นมันไม่ให้สับสรุปก็คือสับหรือไม่สับแบบเก่าหรือแบบใหม่
สับสับครับสับ ก็คือแบบใหม่เลยใช่เพราะว่ามันจะเป็นไงคือมันจะเป็นผลสำคัญต่อกฎร้าน
ใช่ไหม
ถ้าเขาใช้กฎร้านขึ้นมาก็คือได้เปรียบเลยถูกไหมครับไอ้พวกที่เปลี่ยนการ์ดเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าถ้าเปลี่ยนปุ๊บสับเลย
ครับ
กฎใหม่อันเนี้ยล่าสุดเลยเพราะว่าผมก็เห็นเขาทำกันก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนปุ๊บสับเปลี่ยนปุ๊บสับเลยนะ
อ่ะ ผมจบดีกว่า
<chuckles>
เอาเลย <laughs> ไม่มีตัวจ่าย
ผมตัวหนึ่งครับ โอ้ อ่ะผม SD พาซ่าเลยติด
7K ถอดสามทิ้งหนึ่ง
อืมใช่ครับงั้นผม ใจไม่อยากจะทิ้งเลยใจอยากขอปูบอร์ดกันเลยแล้วกันครับอ่ะจ่ายสี่ครับลง หน้าครับวิรุณเกตทอง จ่ายอีกสี่ครับลงฉัพพยานาคเกตลุง แล้วก็
โอ้โห
ทิ้งหนึ่งครับสอนแนมสาม นี่ว่าไว้ใต้ล่างเห็นไหมครับกดร้านเนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บบางใบก็ใช้ได้ละ
ครับ
บนมือผมหมดแล้ว งั้นก็อ่ะผมตีไปก่อนครับขัดไหมครับ
ไม่ขัดไม่ขัดครับ
อ่ะแล้วผมตีใบครับ สองใบเลยแล้วจบเถอะครับ
เออ เออเฮ้ยเออเปิดยากเหลือเกินอ่ะผมจั่วหนึ่งก่อนเอฟเฟกต์ไอเทิร์นแล้วก็เอฟเฟกต์ของไอ
บนมือผมหมดละ
เขี้ยวแล้วก็สอดแนมห้าหนึ่งโอ้โห
ครับ
สาม สี่ ห้าไอจัดนิโคไลมาแม่ง สอดแนมห้าเอาอวตารหนึ่งใบขึ้นมือเอานิโคไล
โอเคนิโคลายมาแล้ว เนี่ยผมสู้ไม่ได้ละ <chuckles> คอร์สผมน้อยมากมีแค่สามเอง
โอ้โหโว้โว้ อ่า ลำบากผมอยู่นะ เจ็ดแปดเก้าสิบ11
<chuckles>
12 13 14 15 16 แปดเก้า สามสี่ห้า ผมจ่ายทั้งหมด18คอร์ส
อือหือ
เทหมดหน้าตัก
ลงอะไรบ้างครับนะ <chuckles>
ลงเจ็ดบวกสี่เป็น11
ครับ
บวกสามเป็นสิบเท่าไหร่14
อืม
15 16จ่าย18ลง16
<chuckles> โอเคครับ
ผมใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ก่อนเลย เพิ่มคอร์สให้นิโคลายอีกหนึ่งพลังอีกหนึ่งเป็นพลังสี่
อืม
คอร์ส ห้า
อืม เปิดโหกับผมอีกนะ
นี่ ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
เปิดโหกับผมอีกนะ
แล้วเราจะเอาไอ้ตัวนี้ใช้เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับเมื่อมีนิโคลายบนสนามสามารถเตะไข่ได้เลยเตะไข่หนึ่งทีครับ
โอเคครับ
นิโคลายไว้ก่อนดีกว่ามันถูกทำลายจากเวทได้งั้นเอาพาลีตีไปที่หน้ากองครับ
โอเคครับ
แล้วก็เอา นิโคลายตีไปที่นาคตัวส้มครับ
โอเคครับ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ตีบ้านทีหนึ่ง จบครับ
เปิดก่อนได้ปูดครับโอเคครับ <laughs> ผมจั่วสามครับแล้วก็บนมือไม่มีจั่วสาม แล้วก็เอฟเฟกต์ของโดมครับ ผมเอา นี่ขึ้นแล้วก็ของอูดขึ้นผม ไอ้นี้ไม่ดิกเลย ขัดไหมครับ
ไม่ครับ
โอเคงั้นฮิวฟึบ
ดีจังมันเป็นอูดด้วยไปนั้น
อืม ถ้าทิ้ง ก็ต้องสอดแนม งั้นผม ผมทิ้งของขวัญที่เมียทิ้งไว้ให้ครับ เปิดสามหนึ่ง
ครับ
สอง และสาม เอานี่นะ ไม่มีตัวกันบ้านเลยนะ จบแล้วครับ
ผมไม่มีบนมือจั่วสาม
ครับผม
อืม ผมสวมให้นิโคลาย เพิ่มคอร์สสองจากห้าเป็นเจ็ด
แน่นมาก
แล้วก็พลังเพิ่มอีกหนึ่งเป็นห้า เล่นลูกเต๋าเยอะเลยเด็กนี้ไม่ชอบเท่าไหร่ผมเกลียดตรงแม่งใส่ลูกเต๋านี่แหละ
<laughs>
แล้วผมก็ ตีบ้านให้สี่ตัวเลย
โอ้โหสาหัสเลย <laughs> โอเคครับสาหัสละ ผมจวนหนึ่งนะครับแล้วก็
จบครับ
เวท ของโดม จวนหนึ่งจากท่านยมมิมิจังสอนแนมห้าหนึ่งสอง สามสี่เฮ้
โอ้โหจบ
ยห้าโอ้โหเน่าเกิน <laughs> แล้วก็เอฟเฟกต์ของรัตทุยอัญเชิญได้เลย ถ้าอัญเชิญอย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นจุตินะครับถูกไหมครับ
ครับ ไม่ถือว่าเป็นจุติเพราะจุติต้องจ่ายคอร์ส
งั้นผมยิงใส่นิโคลายแล้วกันครับ บีม
อืม ผมดูแป๊บ โอเคไม่เป็นไร
ครับผมทิ้งไอนิดครับโอเค แล้วก็
โอเค
ไงดีว่าต้องขึ้นไปการบ้านบ้างละอ่ะผมขึ้นไปหนึ่งตัว เฮ้ยพลังหนึ่งสองตัวเองนี่หว่าอ่ะงั้นผมตีครับ แมงปอเลื่อยยนต์
ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งใช่ครับแมงปอแจ็คตีโอเค
แล้วก็สองตัวเนาะ
จบเลยครับ
ผมบนมือ มีสองจั่วหนึ่งใช้ความเจริญจั่วอีกสอง ผม ใช้แลนนิโคลาย ลบพลังเอ้ยลบคอร์สไอตัว เดี๋ยวคิดก่อนนะลบคอร์สไอตัวไอ้แมลงเลื่อยยนต์นะพี่
โอเคครับเหลือเท่าไหร่ครับ
สามารถเอานิโคลายขึ้นมือได้เลย
อืม
นิโคลายอยู่ไหนว่าไม่ใช่หมดแล้วนะเนี่ย ผมเอานิโคลายขึ้นมือจากอันสับเด็ก
โอ้ยากจังตานี้ <laughs> เปิดก่อนได้ปูด
อืมอืม ยากอยู่นะแต่ก็พอได้อ่ะปาลี ตีใส่ตัวด้านซ้ายสุด
<laughs> ตีใส่ตัวด้านซ้าย
ครับ
ผมใช้หมอครับ หมอมาแวว
จบเทิร์นครับ ผมจบเลย
จวนหนึ่งครับ แล้วก็ ลงครับ
เฮ้ยแม่งมาแต่ไหนเยอะแยะเนี่ยให้ตาย
ผมตีก่อนครับเอ้ยเดี๋ยวผมเปิดหน้าต่างอ่ะขัดไหมครับ
ไม่ขัดครับ
โอเคขึ้นมือไปเลยสามตัวตีบ้างครับ
เย็ดขี้สามไลท์ทีเดียว
จบเลยครับ
อ่ะ
สาหัสเท่ากันนะครับ
ผมจั่วหนึ่ง
สาหัสเท่ากันนะครับโอเค
ครับ จั่วหนึ่งแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์โดมก่อนเอา จ่ายสี่ขึ้นมือผมเอาเป็นไอ้สาม gem ขึ้นมือเนาะ
<laughs> ครับผม
เอาเป็นตัวนี้
โอเคครับ
แล้วก็เอฟเฟกต์อูดเอาเป็นเจริญแล้วก็เอฟเฟกต์หนู เอาเป็นนิโคลาย
อืมโอเคครับ
อ่ะ เชฟนิโคลายลงแล้ว แล้วก็ อืมใช้เจริญตัวอีกสอง
อืม
ผมจ่าย12คอร์ส
อ่าครับผม
อัญเชิญพาลีกับตัวนี้
อืม
แล้วก็ใช้การ์ดสวมใส่ตัวนี้
อ่าโอเคครับ
คอร์สลูกสองเป็น อ่ะช่างมันเถอะอย่าเพิ่งใส่ลูกต่อ ไม่น่าได้ใส่แล้วล่ะ อ่ะคอร์สเป็นหกพลังเป็นสี่
ครับผม
ไอตัวนี้เมื่อมีนิโคลายบนสนามสามารถเลือกนิโคลายหนึ่งตัวแล้วก็เลือกยิงได้หนึ่งตัวผมเลือกยิงเป็น เดี๋ยวไอตัวด้านขวานี่อันตรายยิงเป็นตัวด้านซ้าย
โอเคครับ
แล้วก็ พลังตัวด้านซ้ายนี่ไม่ได้เอาสองตีสอง
โอเคครับ
แล้วก็เอานิโคลาย ตีใส่ไอตัว แมลงครับ
ทำลายเมจิกบนสนามหนึ่งใบงั้นผมทำลายการ์ดสวมใส่ก็ได้ครับ
ได้ครับ
ถ้าตีก็จบละผมไม่มีป้องกันอะไรละ
ปาลีตีบ้าน
<laughs> โอเคครับจบครับ